เราเข้าใจเบื้องต้นแล้ว แล้วเราอยู่เคาน์เตอร์แล้ว รถครับ อันนี้ตัวที่เขานกที่เขา แจ้งว่าเขาเป็นแล้วก็พวกผมมาทำตามหน้าที่เนาะเพราะว่าได้รับร้องเรียน
ผมเป็นคนขายอันนี้แฟนผมไม่เกี่ยว
ครับครับไม่เป็นไรครับก็คือแจ้งให้ทราบ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
เฉยๆว่าพวกผมมาทำตามหน้าที่นะครับ
ได้ครับไม่เป็นไร
เดี๋ยวทางชุดของท่านนายอำเภอปลัดอำเภอจะเข้ามาที่ร้านนะครับเดี๋ยวเราสักครู่นะครับตอนนี้รบกวนจะเพิ่งสื่อสารแต่ไม่ยึดให้ที่ได้เห็นนี่แหละ
ได้ครับไม่เป็นไร
นะครับ
เรียกอะไรเนี่ย
ลงท้ายด้วย692ครับ
อืม
2442692ถูกต้องไหมครับ
ครับผม
ครับผม ก็วันนี้ก็มาพบพร้อมกับของกลางครับเรายอมรับว่าเราเป็น อันนี้ผมโทรแจ้ง
ได้เลยครับได้
ครับพี่ตายครับ ไอ้ตัวไหนที่ว่าแบ่งต่างอะไร
ครับยอมรับก็รับเนาะ ครับก็งั้นวันนี้เดี๋ยวพี่ขออนุญาตแจ้งข้อกล่าวหาพวกน้องเนาะ ข้อหนึ่งนะครับเป็นการกระทำการช่วยซ่อนเร้นช่วยจำหน่ายช่วยพาเอาไปเสียซื้อหรือรับไว้ก็ซื้อเมื่อกี้นะครับ
ครับ
เป็นธนบัตรชนิด500 บาทเนาะ เดี๋ยวดูหมายเลขตามพี่นะครับ
ก็ต้องเอาไปก่อนเพราะอันนี้ไม่มีเจ้าของร้านตัวจริง
ไม่มี แจ้งสิทธิ์แจ้งข้อหาแจ้งสิทธิ์นะครับแล้วก็ของกลางที่เราเก็บเนี่ยต้องอธิบายเพราะเดี๋ยวเราจะไปที่อำเภอของกลางถ้าเราเก็บแต่ลังแล้วเนี่ยเขียนกระดาษ A4 ด้วยนะครับ
วันนี้ทาง กระทรวงมหาดไทยโดยกรมการปกครอง นะครับและจังหวัดสมุทรสาคร ร่วมกับจังหวัดนครปฐมนะครับแล้วก็ตำรวจ ภูธรภาค 7นะครับ เราได้ ปฏิบัติการร่วมกันโดยใช้ชุดปฏิบัติการพิเศษของกรมการปกครอง นะครับร่วมกับ เจ้าพนักงานฝ่ายท้องถิ่นเช่น สถานีตำรวจภูธร อำเภอกระทุ่มแบนนะครับ ได้มีการประสานงานกันแล้วก็ เราเรียกปฏิบัติการที่ว่าดับควัน ปฏิบัติการดับควันวันเปิดเทอมนะครับ ซึ่งเราก็เข้ามาบุกทลาย โกดัง ซึ่งพี่น้องสื่อมวลชนก็เห็นว่านี่คือโกดังขนาดใหญ่มาก นะครับ ที่นำเข้า ของเถื่อนก็คือบุหรี่ไฟฟ้าและอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ซึ่ง อยู่ในเขต ตำบลดอนไก่ดีอำเภอกระทุ่มแบนนะครับ อยู่ในโกดังเช่า ผมก็ต้องยอมรับว่า เราก็ไปมาหลายที่แล้ว ยังไม่เคยเห็นที่ไหน นะครับ มีของเถื่อน ประเภทบุหรี่ไฟฟ้ามากขนาดนี้นะครับ ซึ่งเราก็ได้รับ นโยบาย คำสั่งการของท่านนายกรัฐมนตรี ท่านเศรษฐาทวีสินนะครับ ในช่วง2 สัปดาห์ที่ผ่านมาว่าใกล้เปิดเทอมแล้วผมขอให้ กระทรวงมหาดไทยได้เดินหน้าลุยเต็มที่ร่วมกับ หน่วยงานต่างๆนะครับ เน้นเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้านะครับ เพื่อให้หยุดยั้ง สถานการณ์การแพร่ระบาดรุนแรงในกลุ่มนักเรียนนักศึกษา ครับ ซึ่งเราก็ได้รับ ฟังถึงความเดือดร้อน ของพ่อแม่ผู้ปกครอง เดี๋ยวนี้ product หรือผลิตภัณฑ์บุหรี่ไฟฟ้ามันก็ไม่ใช่เป็นแบบ เป็นบุหรี่ไฟฟ้าที่เราเห็นกันทั่วไปอย่างเดียวเดี๋ยวนี้ การที่เขาไปมอมเมา เยาวชนนักเรียนเนี่ยเขาออกมาในรูปแบบของ ล่อใจอย่างนี้เป็นต้น นี่ไม่ใช่รูปการ์ตูนตุ๊กตุน โดราเอมอน แต่มันคือบุหรี่ไฟฟ้า ซึ่งแน่นอนคนที่จะซื้อของอย่างนี้ได้ก็คงไม่ใช่ผู้ที่ มีนิติภาวะบรรลุนิติภาวะนะครับคงเป็นพวกเด็ก นะอย่างเงี้ยก็ล่อใจเด็กมาก มีกลิ่นนะครับ กลิ่นสตรอเบอรี่กลิ่น องุ่นกลิ่น เมลอนกลิ่นแตงกลิ่น ไมโลอะไรพวกนี้มีครบหมดเลย แล้วก็ตามเทคโนโลยีทั่วไป เสียบชาร์จ ด้วยสาย โทรศัพท์ได้เลยนะครับ แล้วก็นอกจากนี้ก็ยังมี อุปกรณ์ต่างๆ อุปกรณ์เติมน้ำยานะครับ อุปกรณ์เติมรสชาติ ตลอดจน ของที่ เขา เอาไปส่งตามร้านต่างๆ เริ่มมาก็จากการที่ ศูนย์ดำรงธรรมนะครับ ได้ รับแจ้งที่อำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมนะครับ ซึ่งเราก็ได้ ไป สืบจับ ร้านที่นครปฐมเนี่ย6ร้าน แล้วก็ขยายผลอย่างต่อเนื่องนะครับท่านนายอำเภอพุทธมณฑลนั้นก็ ขยายผลร่วมกับทางกรมการปกครองแล้วก็ฝ่ายเจ้าหน้าที่ตำรวจ แล้วก็สืบจนได้ความว่าสถานที่แห่งนี้ที่กระทุ่มแบนนี่คือ โกดังเก็บ สินค้าเถื่อนเหล่านี้นะครับ ซึ่ง แน่นอนแล้วครับยังหาเจ้าของไม่เจอ แต่เจอคนเฝ้าโกดัง นะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งก็กำลังไปส่งของอยู่ อย่างไรก็ตามวันนี้สินค้าทั้งหมดนี้ก็ มูลค่าก็นับร้อยล้านบาทยังไม่ได้ประเมินเพราะว่า กำลังทำบัญชีกันอยู่นะครับมีสินค้า เต็มโกดังนี้ไปหมดโกดังนี้ไม่ได้เก็บอย่างอื่นเลย นอกจากเก็บของเถื่อนนะครับก็ผมก็ได้รับรายงาน ตั้งแต่เช้าแล้วนะครับเราก็ได้ประสานงานกับทาง ท่าน ร่วมกันกับทางท่านอธิบดีกรมการปกครองแล้วก็ประสานงานทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดทั้งสองจังหวัดผมได้โทรศัพท์ไปประสานงานกับท่าน ผู้บัญชาการตำรวจ ภูธรภาค 7พลตำรวจโท นายวัฒน์ประเดิมชิดครับซึ่งพอดีเป็นเพื่อนสนิทกันพอดีก็ได้รับความร่วมมืออย่างดีมาก